ค่ะ อยากได้ที่หมักหมูมาลองดูค่ะ และ ขอความกรุณาสอนทำโจ๊กด้วยค่ะ อยากทำเป็น
โอ้ อันนี้จากไหนเนี่ย
พี่ add ไลน์เข้ามาถามค่ะสอบถามใช่ส่วนตัวค่ะ
อ๋อที่ add ไลน์เข้ามาถามใช่ไหมครับ
ส่วนตัวนิดนึง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรือ ในสื่อที่เรา โพสต์ออกไปหรือโฆษณาไว้ใช่ค่ะ
อ๋อ อันดับแรกคือ
สนใจซอส
สนใจซอสอ่ะไหนลองหยิบข้างหลังมาหน่อยสิ
ใช่
ตัวอย่างที่เรากำลังจะทำส่งเนี่ย ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้
นะครับ อันนี้ใช่ตัวนี้ไหมครับ ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็ถ้า ใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งเข้ามาทางไลน์ร้านเราก็ได้หรือว่าจะสั่งเข้ามาที่ เพจเราก็ได้นะครับคือมีอยู่2ช่องทางที่สามารถติดต่อเข้ามา สอบถามก่อน คือยังไม่ต้องซื้อแต่แอดเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อน นะครับว่าเราจะเอาไว้ทำทานเองหรือทำขาย ลองสอบถามเข้ามาดูครับก็จะมีแอดมินคอยตอบในส่วนของซอสหมักนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีอยู่2แบบ ไอตัวที่เห็นเนี่ย คือขนาด350กรัม อันนี้หมักหมูได้2กิโล นะครับแล้วก็อีกขนาดหนึ่งจะ 1,150 กรัม หมักหมูได้6กิโล ถ้าใครที่อยากจะเอาไปเปิดร้านอยากเอาไปทำขายเนี่ยผมก็แนะนำเลยครับ อีกหัวข้อหนึ่งอะไรนะ
ขอความกรุณา สอนทำโจ๊กด้วยค่ะ อยากทำเป็น
อ๋อ พูดถึงการทำโจ๊กนะครับก็
แต่ปกติทางร้านเราก็จะมี คลิปขั้นตอน การทำ
ใช่ใช่
ละเอียดเหมือนจับมือทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วที่สั่ง
ใช่ใช่
สินค้าเราเข้ามาเนาะ
คือจริงๆอ่ะทางร้านทำ คลิปพวกคลิป การเลือกหมูการ ต้มหมูการหมักหมูการเลือก วัตถุดิบการเตรียมของอุปกรณ์ต่างๆน่ะคือรายละเอียดตรงเนี้ยทางร้านเราได้ทำเป็นคลิปสอน
เป็นไกด์ไลน์ให้อยู่แล้วใช่
นะครับ ใช่ใช่ครับ ซึ่งไม่ใช่คลิปของคนอื่นนะเป็นคลิปของทางร้านเราเองนะครับที่เราทำเนี่ย คือจะมีคลิปแนะนำทุกขั้นตอนเลย นะครับการต้ม นะครับ การต้มการเลือกสรรวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยคือจะทำมาเยอะมากนะครับขั้นตอนต่างๆในการทำโจ๊กเนี่ยแทบจะมีทั้งหมดเลย คือถ้าใครคิดว่าซื้อไปแล้วกลัวทำไม่เป็นเนี่ย อันนี้ทางร้านมีคลิปแนะนำครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย
คือถ้าอยากทำดูแล้วไม่เข้าใจเราก็มี
สอบถามได้ครับ
สอบถามส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับสามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็
เรา
ถามได้เลยครับถามได้ตลอด นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ครับ หลักๆนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะ หรือถ้าพี่เขาสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดู เข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ก่อนได้ที่ช่อง JASMINE RICE SOUP ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ JASMINE RICE SOUP ก็ลอง search เข้าไปดู
คือช่อง YouTube ใช่ไหมคะนี้แล้ว
ใช่ครับเป็นช่อง YouTube
Facebook Fanpage ล่ะ
Facebook Fanpage ก็ สามารถที่จะเข้าไปดู คือบางท่านเขาจะเหมือนเขาจะบางครั้งก็ลูกค้าก็อาจจะไม่ไว้ใจนะครับ ว่าเราส่งจริงไหมอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไป เลื่อนดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าเรามีการส่งของอะไรพวกนี้ครับ มีลูกค้าสั่งซื้อมี
Facebook Fanpage นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีวิว ผลตอบรับจากลูกค้าซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะก็คือตอนนี้เรามีสาขา
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไหนบ้างแล้วนะ
ก็มีหลักๆก็มีจอมเทียนครับ
หลัก
แล้วก็มีอยู่ที่กรุงเทพครับผม
ๆพัทยาใช่ไหมคะ จอมเทียนนี่อยู่ ซอยตมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ซอยตมเนาะ
ครับ
แล้วก็ อีกสาขาหนึ่งก็คือ
กรุงเทพ
กรุงเทพที่หนองจอกนะคะโซนหนองจอก
นะครับ
แล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากเข้าไป แลกเปลี่ยนความรู้
ใช่ มีกลุ่ม
ก็จะมีกลุ่มเฉพาะของทางร้านอีกทีหนึ่งค่ะชื่อกลุ่ม
ใช่ ชื่อกลุ่มโจ๊กมืออาชีพ
โจ๊กมืออาชีพค่ะ
สำหรับใครที่แบบ
สามารถเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะขออนุญาตเข้าไปได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลย
ก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นผู้ดูแลผู้ควบคุมคอยช่วย support
ใช่
แลกเปลี่ยนกันอยู่แล้ว
ใช่สำหรับอันเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่สำหรับคนที่แบบชอบไอเดียใหม่ๆ หมายถึงว่า
แลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือบางคนโจ๊กอะมันไม่ได้มีโจ๊กอย่างเดียวไงมีโจ๊กเห็ดหอมมีโจ๊ก ทะเล
อ๋อ
มี อะไรอะเยอะครับคือมันโจ๊กมันแล้วแต่ไอเดียครับไอเดียของแต่ละคนคือถ้าใครอยากมีไอเดียก็สามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนได้
ขึ้นชื่อว่าเรียนรู้พัฒนาต่อยอดนี่มันไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ไปจอยกัน
ใช่ใช่ ใช่
ในกลุ่มได้เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้
ใช่ ถูกต้องครับ มีกลุ่มสำหรับคนที่กลัวทำไม่เป็นแล้วก็กลัวติดปัญหาติดขัดตรงนั้นตรงนี้ ถ้าถามคนอื่นไม่ได้ก็มาถามเรา
ถ้าเข้าไปในกลุ่มแล้วก็คือสำหรับคนที่อยู่อยู่แล้วนี่เหมือนครอบครัวเนาะตอนนี้ความรู้สึกในกลุ่ม มี ยอด ผู้ที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มประมาณ
ตอนนี้ประมาณ33,000นะครับ30,000
30,000 กว่าคนนะคะสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่ น่าจะประมาณ เกือบทั้งประเทศอะเหมือนใน
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนน่ารักนะแลกเปลี่ยนคือไม่มีใครห่วงหรือไม่มีใคร
นะครับ ใช่ ใช่ใช่
ที่แบบว่า
ไม่มีกั๊กเลย
ใช่
ข้างในแต่ผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มเนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับรวบรวมคนไม่ใช่รวบรวมคนทั้งประเทศนะรวบรวมคนที่มีฝีมือในการทำโจ๊กนะครับหรือมีประสบการณ์เนี่ยผมว่าน่าจะในเกือบในประเทศไทยของเราน่าจะ
ค่ะ โจ๊กสนใจโจ๊ก
เกือบทั้งหมดเลยที่อยู่ในนั้น
หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือสาวกโจ๊ก <laughs> สำหรับคนที่ชอบโจ๊กโดยเฉพาะใช่
ใช่คน ใช่ น่าจะมีคนที่เปิดร้านโจ๊กอยู่แล้วแล้วก็คนที่อยากจะกำลังศึกษา
บางคนก็ไม่ได้เปิดร้านหรือขายเนาะทำทานเองแต่ว่าก็อยากได้ไอเดียแลกเปลี่ยน
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ เนี่ยถ้าใครอยากทำทานเองนะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่มได้
ไปดูได้ใช่ไหมคะ
คือไปดูวิธีการทำของแต่ละ ท่านแต่ละ ร้านแต่ละคนอ่ะเพราะว่าเขาจะทำไม่เหมือนกันครับโจ๊กจะทำไม่เหมือนกัน
แต่ไอเดียแต่ละคนนี่สุดยอดมากเลยมืออาชีพกันสุดๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ คือไอเดียในการทำ
เข้าไปดูได้ใช่ไหม
ใช่เข้าไปดูได้เลยที่โจ๊กมืออาชีพนะครับพิมพ์ Facebook โจ๊กมืออาชีพแล้วก็กดเข้าไป ขอเข้าร่วมนะครับเดี๋ยวก็จะมีพี่แอดมินเนี่ยเขาคอยที่จะรับเข้าไป แต่ก็ยังไงก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อน
เพราะทุกอย่างก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนเรานิดนึงอะไร
ๆใช่ครับ เพราะว่าเพื่อนๆเรา ตอนนี้มีให้ความสนใจเขาเยอะ
จำนวนที่ มากขึ้นแล้วก็
ใช่
เราก็ระวังมิจฉาชีพ
ใช่
วางลิงก์วางอะไรเดี๋ยวจะเป็น ไวรัสแล้วกลุ่มจะโดนปิดเอาได้
ก็หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้ครับถ้าเป็นตัวซอสนี่ก็ประมาณไอ้ตัวนี้ก็
โอเค
ขนาด350กรัมหมักหมูได้2กิโล ราคา70บาทนะครับอีกราคาหนึ่งก็จะเป็น ขนาด 1,150 กรัมจะใหญ่กว่านี้นะครับจะใหญ่กว่านี้ประมาณนี้นะ ไอ้ตัวนั้นจะ 1,150 กรัม หมักหมูได้6กิโลราคา200บาท ก็ถ้า ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปหรือว่าจะทักเข้าไปทาง LINE หรือเพจของเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับซอสตัวนี้นะครับก็ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำโจ๊กเรียนรู้ฟรีเรียนรู้เทคนิคเรียนรู้การคัดเลือกคัดสรรตั้งแต่การคำนวณวัตถุดิบคำนวณต้นทุนราคานะครับเราก็ทำไปในช่อง YouTube ของเราแล้วสามารถ search เข้าไปได้เลยที่ JASMINE RICE SOUP นะครับเป็นช่อง YouTube ของเรา สามารถเข้าไปเรียนรู้ก่อนได้ฟรีนะครับเรียนรู้ฟรีเลยนะครับเป็นเทคนิค
ไม่มีค่าเข้าหรือค่าอะไรเสียกลุ่มเนาะ
ใช่ใช่ครับไม่มี
ในการเข้ากลุ่ม
ใช่ ลองเข้าไปดูได้เลยครับ
โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามและคำตอบจากแอดมินเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่
โอเค
คลิปหน้าค่ะ